อยู่กับบ้านนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกสบายๆไม่เปลืองเงินสักบาทไม่เสียเวลานะถ้าเรารู้เทคนิคที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ยเราสร้างบุญสร้างกุศลได้ง่ายมากเลยสินห้ารักษาไปสิอยู่กับบ้านเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ผิดอะไรเนี่ยรักษาสินห้าเลยอาทิตย์ละสองวันได้ละสบายๆใช่ไหมนั่งสมาธิพระเจ้าก็ขอแค่ชั่วลัดนิ้วมือ อาตมาก็เพิ่มสักสามนาทีเถอะนะห้านาทีก็ได้เช้ากลางวันเย็นใช่ไหมวันละสามเวลาเปลียบเหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาดจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเชา้าในเวลากลางวันและเวลาเย็นเนี่ยทำแค่นี้พระเจ้าไม่ได้ขอเวลาอะไรเรามากมายให้เปลืองเวลาทำมาหากินเราเลยจิตยมก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเ,เป็นสมาธิมีความตั้งมั่นขึ้นเรื่อยๆ